แจมเนโกะจัมเปิดอกป่วยโรคซึมเศร้ารู้สึกโดดเดี่ยวรักพัง แจมเนโกะจัมเปิดอกเล่าถึงช่วงเวลายากลำบาก ครั้งหนึ่งเคยเผชิญมรสุมลูกใหญ่ เพราะความรักพังจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า เผยทั้งน้ำตาเคยคิดอยากหายไปจากโลกใบนี้ ศิลปินดูโอสาวสุดโด่งดังแห่งยุคแจมชรัฐาอิมราพรหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามแจม เนโกะจัมคนบันเทิงที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถและใบหน้าที่งดงาม แม้เบื้องหน้าสาวแจมจะเป็นคนที่ดูสดใสและยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่การอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์มาเป็นเวลาหลายปี เธอกลับต้องเผชิญกับช่วงเวลายากลำบากมาไม่น้อยจากการเป็นคนบันเทิงที่ใครๆต่างก็รู้จัก ในรายการ Woody Interview ของพิธีกรมากความสามารถวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ที่ออกอากาศผ่านช่องทาง YouTube Woody เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาแจม เนโกะจัมได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต ทั้งเหตุที่ทำให้เธอห่างหายไปจากวงการบันเทิง ทั้งปัญหาที่ถาโถมจนเป็นเหตุให้สภาพจิตใจของเธอแย่ลง รวมถึงเรื่องราวความรักในอดีต ในช่วงต้นของรายการวูดดี้ได้ถามสาวแจมถึงปัญหาสุขภาพ ซึ่งทางพิธีกรหนุ่มเองก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังพบเจออยู่ในชีวิต การเป็นโรคซึมเศร้า ที่ก่อนหน้านี้เธอก็เคยไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร ซึ่งสาวแจมก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าคือตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้า เราจะไม่ได้ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งแล้ว เราสามารถรู้ได้ว่าฉันผิดปกติ ฉันต้องไปหาหมอ ฉันเป็นซึมเศร้าหรืออะไรคืออาการมันก็จะมาอยู่เรื่อยๆ ค่อยๆเป็นขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว บุคลิกนิสัยหรือว่าการที่เราเปลี่ยนพฤติกรรม มันค่อยๆเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้เลย อันดับแรกคือรู้สึกว่าไม่สามารถพบปะผู้คนได้ไม่อยากเจอใครงานก็ไม่อยากรับไม่อยากเจอแฟนคลับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนเราไม่คุยกับใครเลย เหมือนเราเก็บตัว ตื่นเช้ามานอนอยู่บนเตียงเฉยๆไม่ทำอะไร ซึ่งอาการทั้งหมดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เราเหมือนหลงทางไปแม้จะโตมาขนาดนี้แล้วผ่านเหตุการณ์ในชีวิตเยอะแยะ ปกติแล้วเราสามารถรับมือได้ด้วยเหตุผลต่างๆ แต่ว่าช่วงที่เป็นเราไม่มีเหตุผลเลย ไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้เลยจะรู้สึกเนกาทีฟกับตัวเองตลอดเวลา เกิดความคิดลบกับตัวเองรู้สึกไร้ค่าเหมือนว่าเราอยากจะตายซึ่งเป็นความคิดที่แย่มากๆ ทำให้ครอบครัวผิดหวังจากการที่เราไม่ยอมลุกมาทำงานไม่รับงานเลยอยู่แต่บ้าน ทุกคนก็พยายามเข้าหาเราแต่เราก็ผลักไสเขาออกไป แล้วก็มารู้สึกผิดกับตัวเองอีกว่าครอบครัวช่วยเหลือเรามาขนาดนี้คือบ้านหนูเป็นคนธรรมดากว่าหนูจะมาเป็นดารากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แต่เรากลับมีความคิดแย่ๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรแล้วเลิกทุกอย่างในชีวิตช่วงชีวิตตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างช่วงชีวิตตอนนั้นมันเหมือนมืดไปหมดเลยค่ะทั้งที่เรามีคนรอบตัวแต่เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าเป็นภาระให้กับทุกคนฉันอยากที่จะหายไปอยากให้ตัวเองหายไปจากโลกนี้ทุกคนจะได้มีความสุขมากขึ้นคือมันจะเป็นความคิดแบบนั้นแล้วมันหยุดคิดแบบนั้นไม่ได้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้รู้เหตุผลหรือไม่ว่าสะสมมาจากอะไรแล้วจัดการกับมันยังไงถึงสามารถนั่งต่อหน้าพี่วูดดี้ได้ถึงวันนี้คือเราเคยมีชีวิตที่อยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ตอนที่เป็นเนโกะจัมใช่ไหมคะแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เหมือนอยากจะเริ่มบทใหม่ของชีวิตคิดว่าพอแล้วกับการทำงานในวงการเส้นทางใหม่ของเราคืออยากจะทุ่มเทให้กับการเป็นภรรยาของใครสักคนหนึ่งอยากที่จะทุ่มสุดตัวให้กับตรงนั้นแล้วพอมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยรู้สึกว่าเลือกทางเดินผิดก็เลยคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่เสียสละให้เรามาตลอดแม่เสียสละที่จะออกจากการทำงานของตัวเองเพื่อมาสนับสนุนเราแบบเต็มตัวจนมาถึงจุดนี้แต่ว่าเราเลือกที่จะทิ้งแล้วพอสิ่งที่คิดว่ามันดีกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นก็เลยคิดว่าเราตัดสินใจได้แย่ทำให้ทุกอย่างมันล้มไปหมดจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ดูเป็นเรื่องใหญ่โลกแตก แต่ว่าในสภาวะของอารมณ์ของการเป็นซึมเศร้ามันใหญ่มากๆในตอนนั้น คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะ คือถ้าคนอารมณ์ปกติเขาก็จะโอเค ทุกคนมีปัญหาในชีวิตเราสามารถผ่านมันไปได้ เครียดหน่อยร้องไห้หน่อย เดี๋ยวมันก็จะจบเราสามารถเดินออกจากตรงนั้นได้ แต่ว่าพอมันมีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้า เคมีในสมองมันผิดปกติไป ทำให้เราเป็นวังวนอยู่แบบนี้แล้วออกไม่ได้เลยตอนที่เป็นก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร คิดว่าจะจัดการกับมันเองได้ปล่อยให้อาการมันหนักขึ้นหนักขึ้น รวมถึงไม่ได้รับรู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอรู้เราก็ไม่กล้าที่จะบอกใคร ไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะรู้สึกอับอายกลัวว่าหากไปหาหมอแล้วคนอื่นจำเราได้จะทำอย่างไรเราจะรู้สึกอาย จุดเปลี่ยนในตอนไหน วันที่เราบอกว่าเราอยากจะหายไปค่ะ นอนคิดอยู่กับตัวเองว่าถ้าที่บ้านไม่มีเราดีกว่าไหม หลังจากที่เราคิดแบบนั้นเรานอนอยู่บนเตียงแล้วก็วางโทรศัพท์เอาไว้แล้วโทรศัพท์แจ้งเตือนขึ้นมาเป็นข้อความในแชทของครอบครัวว่ากินข้าวไหมโอเคไหมหนูรักพี่นะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้วเราเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเราอยากหายจุดนั้นจึงตัดสินใจว่ายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับในสิ่งที่มันเป็นณตอนนี้แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามันคือโรคซึมเศร้าแต่รู้ว่าจิตใจเราไม่ปกติก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาจิตแพทย์รักษาอยู่ประมาณ2 ปีถึงรู้สึกว่าโอเคมันหายไปแล้วไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วจากเรื่องราวทั้งหมดที่สาวแจมได้นำมาแบ่งปันผ่านรายการ Woody Interview นั้นเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังเผชิญอยู่ในสภาวะจิตใจแบบเดียวกัน ทั้งนี้อาจมาจากสาเหตุที่แตกต่างกันและความผิดปกติอื่นๆทางร่างกายอย่างไรก็ดี หากผู้ใดที่กำลังรู้สึกอับอายที่จะไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางเยียวยาอาการที่เกิดขึ้น จากประสบการณ์ที่สาวแจมได้นำมาเล่านั้นพบว่าการปรึกษาแพทย์เป็นทางออกที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ไทเกอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแจมและยินดีอย่างยิ่งกับการที่ได้เห็นสาวแจมกลับมาสดใสอีกครั้ง